บ ผมตื่นขึ้นมาผมก็ อยู่กับมามี่ครับ สวัสดีครับพี่ๆขอหัวใจรัวๆหน่อยนะครับ TikTok มีโดนปิดกั้นครับพี่ครับ เอาล่าสุดนอนแล้ววันนี้ ล่าสุดนอนด้วย พี่ๆครับ ดูเจเดนหน่อยครับ เจเดนดื้อเหลือเกิน อย่าไปทำของแม่ครับ ขอหัวใจรัวๆหน่อยครับ อืมอืมอืม อืม อิดเยอะแยะ อิดเยอะแยะ นอนยิ้มเฉยเลยอ่ะอิดเยอะแยะ อิดเยอะแยะ น้ำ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  ยังว่าท่านได้เห็นอ้ายค่ะ อ้ายเพิ่นไปบ้านไหม เออ เนาะ <laughs> ตอนสติ๊กไลฟ์อยู่ร้านอาหารคนดูเยอะนะ เออ ไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน